สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านนะครับ อาช่วงบ่ายๆนะครับทางแอดวิไลเดินทางมาอยู่ที่ กุฏิครับของปู่บึงกาฬนะครับเพื่อพา เอฟ ซี มาตามแนวทางตัวเลข โค้งสุดท้ายเน้นย้ำเป็นโค้งสุดท้าย ว่าปู่สินิมิตไปจังใดนะครับสำหรับโค้งสุดท้าย แนวทางประจำงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมกับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นงวดแรกของปีหกเจ็ดนะครับ มาติดตามกัน นะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่มักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง อ่ะครับสำหรับเลขนิมิตของปู่บึงกาฬครับงวดที่แล้วนะครับโค้งสุดท้ายปู่ ฟันไปที่แปดเก้าตรงๆกันเลยนะครับ อ่างวดนี้เขาก็มาล่อลุ้นกัน ว่าปู่สินิมิตแบบใด เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับไปกราบนมัสการปู่พร้อมๆกันเลยครับ การครับปู่
เออเว้ยมื้ออื่นก็เลขออกบ่แม่นบ่
ครับปู่
อืม
ก็มา เน้นย้ำโค้งสุดท้ายปู่
มื้อคืนจำบ่ได้มื้อคืนก่อนผัดจำได้มื้อคืนก่อนนั่น ตีสองตีสองแม่ผัดออกเลขลาวมื้อวานนี้
อืม
อืมครับ
เออปอกบักขาม บัดมื้อคืนนี้เขาแข่งว่าวกันว่าวสองอันได้ที่หนึ่งแหม บัดนี้เลขอยู่อั่นว่าวก็มีอยู่หั้งจำบ่ได้นะ
ครับปู่
ค่ะปู่
จำบ่ได้มันบ่แม่นดอกว่ะ
อืม
ที่ว่าเอาอันที่มันจำได้โค้งสุดท้ายเนาะ
ครับปู่โค้งสุดท้าย
ที่ว่าเลขให้ต้องงวดข้อยให้เจ้าต้องงวดอยู่เลยเนาะ
ครับปู่
ก็อย่าถิ่ม
ครับ
มันอันคันมันเกิดในตัวข้อยมันมักแม่นนะ
โอ้ครับปู่ ฝันว่าได้ไปแข่งว่าวติปู่
เออ
โอ้
อันหมู่เดียวกันเนาะมันเป็นครู
ครับปู่
มันไปแข่งแข่งว่าวว่าวคือกันเดะ
อืม
บัดนี้ได้ที่หนึ่งแหม
ครับปู่
ตอนดึงลงมานั่นเพิ่นมีเลขอยู่ข้อยก็ต้องบ่จำ
โอ้ เลขอยู่ว่าว
เออ
ครับ
ก็พอจำได้สองตัวเท่านั้น
โอ้
มันสิเอาจักสองตัวก็พอเพราะว่า
จังว่านี่แหละปู่
คือยังแปดเก้าหนึ่ง
ครับเอาเน้นๆคักๆแล้วปู่
เอาสองตัวเท่านั้นนะ
ครับ
ถึงสิเอาสามอยู่
เอาสามกันไว้ก็ได้ครับปู่
เดี๋ยวเขาก็เขียนไว้ข้อยวงกลมไว้เด้
ใส่ครับปู่เอา เอา
นี่
ปู่ฝันว่าได้ไปแข่งว่าวนะครับ เอฟ ซี เมื่อคืนนี้ มารอลุ้นกันว่าปู่สิได้เป็นตัวใด
หมู่ดอกมันเป็นคู่มันเขียนวาวนั่นแหมวาวธนูนั่นแหม
ครับ โอ้ว่าวธนูสมัยโบราณที่มีธนู
เอออันตื้อดื้อตื้อดื้อเออ
ครับปู่อืม
งวดที่แล้วแตกแปดเก้านะคะ แนวทางของปู่ด้วยค่ะเด้อ
โค้งสุดท้ายปูให้แปดเก้าเนาะปูเม็ดเดียว
เอาเด่นเอาเด่นก่อน
เอาเด่นก่อนเลยบ่ปู่
เออ
ครับปู
นี่ละ ไปเขียนให้
ค่ะ
อ๋อ
ครับ
นี่ละวงกลมไว้
อืมเอาครับ เอฟ ซี เดียวนี่ครับปูเขียน
อันนึงบนอันนึงล่างบ่ปู่อันนี้ล่างบ่คะหรือว่าเป็นบนล่างเลย
หมุนล่างไม่ละอัน จักเดี๋ยวที่ว่าคนเอาไว้จัง
อืมเป็นบนล่างสุดสามตัว
อืมเป็นบนล่างรถเนาะ
อืม เจ้ตัวนี้ก็ปักใจขนาดนี้
แปดห้าหนึ่งบ่ปู
ปักใจมาหลายงวดแล้ว
โอ้
มันสิรวยย้อนมันบ่พอ
ครับ
หาหนึ่งนี่บ่ปู่
แปดห้าหนึ่งแปดหกหนึ่ง
ตัดเลนเอาเด้อค่ะเอฟ
ตัวนี้มันหลายหลายอย่างเลยนะเขาเคยที่วงกลม
ซี
อืม
มันเป็นจังไดปู่ คือว่าหลายอย่างปู่
เที่ยวก้อนมันบ่ ข่อยเอามือกำแบบนี้
ครับ
ค่ายเขียวออกมาเป็นฝุ่นขาวๆมันบ่
ครับปู
ตายเขียวกูหมดปากเลยบัดนี้วะ
โอ
บัด้นี้ข่อยก็เลยตีแปดเก้าแม่นบ่
ครับโอ
เออมั้นก็ออกเป๊ะบัดนี้งวดนี้นี่อันนี้เข็มได้น่ะ
ครับ
เขียวข่อยแล้วเนี่ยเป็นเข็ม
เออ
มีอันเดียวเนี่ยยังอยู่น่ะ
คำอยู่เขียวนี่
เออมีเขียวเล่มเดียวเนี่ย
โอ้
ตายกูดิเฮ็ดจังได๋เนาะบัดนี้กูจังที่ งับปากยำเขาได้วะ
ครับปู
ข้อยเลยมือจับจับมันคือเข็มเนี่ยแหลมๆข้อยก็เลยหักซั่นเด้
อืม ครับปู
หักหักเข็มหักเขียวเล่มนี่
โอ้
แต่เกี่ยวกับปากเลยกูมีแปด
ครับ ว่าไปใช้ละที่ปู
เออ
แปดสองแปดหนึ่งนี่แหละที่ปู
เออ มึงละแขวนี่ก็เป็นหนึ่งแม่นบ่
ครับปู
ปากเป็นแปดนี่
ครับ
บัดนี้ค่อยหักแขว นี่ล่ะ อืมเอาจังจ้ะ
อืมครับปู
ไม่ที่เอาหางเดียวก็เอาเขียนเอาหางเดียวเลย
ครับ
คันนี้เอาหางเดียว คันเจ้าที่เอาเจ้าเขียนแล้วสิ
เขียนแล้วค่ะปู่
อืม
บ่เป็นหยังดอกปู่เอาไปโลด
อืม
ตัวเน้นก็มีอยู่
ถ้าจะมันพลาดเนาะ
ค่ะ
ตัวเน้นวงกลุ่มล่ะ
ตัววงกลมคือเป็นตัวเน้นเนาะปู
ค่ะ
อืม
ครับ อ่าครับนี่เป็นลายมือปูเขียนให้นะครับ เอฟ ซี ครับปูบึงกาฬนะครับโค้งสุดท้ายเน้นย้ำ
หนึ่งกับแปดตรงนี้ตรงมา
ครับโอ
แล้วเราเอาใส่ตัวนึงข่อยก็เอาสองเอาหกเอาห้าใส่
้ ครับปู
ค่ะ
เออ
อืม
เพราะว่าเกี่ยวกับตัวเจ้าของเลย
ครับปู
หนึ่งกับแปดต้องไม่เห็นติปู่
เออแล้วเราเราเอาหาตัวหนึ่งใส่เอาสองเอาห้าเอาหกใส่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
อืม อ่ะเน้นย้ำชุดสามตัวก็คือแปดหกหนึ่ง
อ่าอ่า
ครับ เอฟ ซี
อ่ะค่ะผู้ใดว่าของปู่ตัวน้อยก็เบิ่งใส่กัน
มันเกี่ยวกับตัวข่อยนี่มันต้องเป็นเลข แต่ว่าตัวเก่าน่ะมันแดงมันทั้งดังโพด ดังอีหลีเด้ข่อยย้านบ่ออก
อืม
เพิ่นนี่มาให้ใหม่บ่เพราะว่า
ครับ
ตัวตองวดน่ะบ่ปู่
เออมันแดงเด้
อย่าลืมเด้อค่ะตัวตองวดแต่ว่าปู่ก็ว่ามันดังโพดว่าซั่น
ครับ
เจ็ดเก้าเจ็ดแดงเด้
ค่ะ
ครับ
เก้าเจ็ดเจ็ดแดง
ครับ
เดี๋ยวนี้แฮ่งดังเครื่องบินตกเจ็ดเจ็ดแม่นบ่
ครับปู
เออ
อืม
ช่วงอันผู้ขับเป็นฝรั่งซ้ำ
อืม
ตายซ้ำ
ครับ
แฮ่งดังคักเก้าเจ็ดเจ็ด
ครับ
นี่ละอันที่มันส่งมันหมานปีใหม่
ครับแม่นปูเป็นงวดแรกของปีครับปู
เอองวดก้อนข่อยคายออกมันเป็นผงขาวๆแฉวข่อยข่อยก็ตีกำแบบนี้มันก็แปดเก้าแล้วแหละวะบ่ต้องกลับวะ
ครับ อืม
อันนี้มันเข็มอันเดียวอยู่จั่งซี้แม่นบ่ล่ะ
ครับ
มันสิยำเข้าบ่ได้มันแหลมก็เลยหัก
ครับ
หักแขวเดี๋ยวนี้เอา
อืม
ถ้าแม่นข่อยซื้อเดี๋ยวข่อยสิซื้อแปดหนึ่งกับแปดสองเท่านี้
คันปู่ซื้อ
โอ้ครับปู
เออ
ครับ แปดหนึ่งแปดสอง
เลขตรงนี้แปด
ครับ
อืมแปดหนึ่งแปดสองค่ะ เอฟซี
อืมเก้ามันดังหลายมันสิเด่นมาแปดบ่บ่วะ
อืมแม่นครับปู
<laughs> มันดังโพดติปู่ติ
เอ้ยดังทุกสำนักเนาะ
ครับมันสิมาของปูนี่ล่ะปู
เออมันก็อยู่นิมิตนำเด้
ครับแม่น
นิมิตเฮา
ครับ
นิมิตสิแม่นบ่แม่น
สิว่าบ่แม่นกับงวดที่แล้วแปดเก้าตรงๆนะครับเอฟ
อืม
ซี สิว่าปูบ่แม่นนะครับงวดที่แล้วแปดเก้าตรงๆโค้งสุดท้ายนะครับปู
คือว่าจักขุทวารแม่นบ่
ครับ
จักขุก็คือตาเฮาแม่นบ่
ครับปู
จักขุทวารมโนทวารก็คือใจเฮา
โอ้ครับปู
กายทวารของข้าพเจ้ากายก็อยู่ในกาย
ครับปู
มันได้เกิดในจักขุ
อ๋อครับ
ในมโนในกายเฮา
ครับ
เออ จักขุ จักขุทวารลางเที่ยเฮา สมมุติว่าเฮามื้อนี้เลขสิออกจังซี้เฮาคิดศูนย์จังซี้ก็มีศูนย์โลดนี่เขาเอิ้นว่ามโนแม่นบ่
อืม ครับ
อยู่ในใจเฮา มันมันสิเกิดในตัวเฮาอะเนาะ
อืม ครับปู่จังไดก็งวดนี้ก็ให้เอฟ
ให้มีโชคมีหมานเนาะอืม
ซีลูกๆและหลานหมานอีก ครับปู่ให้ตรงเป๊ะคือแปดเก้างวดที่ผ่านมาครับปู่
อ่า
อ่ะปู่เว้าชัดเจนเด้อครับ เอฟ ซี ถ้าปู่ซื้อปู่ก็สิจัดนี่ละแปดสองกับแปดหนึ่งเนาะปู่
เออเว้าแบบซื่อๆเว้าให้ฟัง
ครับเว้าซื่อๆเลย
เออ
นะครับ
ก็มักก็จั่งเอา
ครับแม่นครับแนวทางเนาะปู่
อืม อืม
เออแนวทางนำเสนอเป็นแนวทางเนาะปู่
เออ แนวทาง
ครับผม
แต่ว่าก็ว่าแม่นมั่นใจแล้วจั่งกล้าเว้าจั่งกล้าบอกก็ได้
ครับแม่น
คิดว่าสิแม่น
ครับ
มันก็เคยแม่นอยู่
ครับอ่าครับปู่ก็เพิ่งกลับจาก
เออ
ไปธุดงค์มาเนาะปู่
เออ ดองบักส้มมอยังวะ
โอ้
นั่น
ได้ได้ได้มาแต่ไสปู่ดอกบักสมหม้อ
<laughs> ได้ ได้บอกปูได้บอกสมหม้อมา
เพิ่นเก็บมาให้เพิ่นเก็บมาให้
โอ้ครับ
ก็เลยเฮ็ด
ครับปู่
เออ
อ่า
โอเคไป
ค่ะปู
ปู่
อืม
อ่า
อ่าสุดท้ายนี้กราบขอบคุณขอบคุณปูหลาย ๆ นะคะ ที่แบ่งปันแนวทางให้
อืม
เอฟ ซี นะคะ ได้มีโชคมีลาภนำกันนะคะ ปูสาธุค่ะ
เออให้โชคให้หมานเด้อเออัเออเอาเอาโชคโชคโชค
สาธุคร บ